ดอกกำลังงามๆเลยครับนี่ ส่ำนี้ บังเอิญย่างมาพ้อครับนี่ บ่ได้เอาไฟอั่นแช็กมาเนาะครับ ไฟแช็กมาแล้วก็เผาใบไม้ เพื่อเพื่อสิได้กินรังมันเนาะครับ โอ้ รังบ่ใหญ่บ่น้อยเกินไปครับนี่ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ เข้าป่าเก็บเห็ดครับ กะบ่ได้มาเก็บเห็ดเป็นสองอาทิตย์แล้วเนาะครับ ฝนมันบ่ค่อยตกครับ แต่ว่าช่วงนี้ฝนกะตกมาแล้วเนาะครับ เดี๋ยวมาหาเลาะเบิ่งเห็ดนำกันเนาะครับ ว่าจะมีเห็ดออกส่ำใดเนาะครับ ดอกแรกครับ นี่ครับ เห็ดเผิ้งครับ เห็ดเผิ้งสาดครับ ดอกน้อยๆกำลังขึ้นใหม่ครับนี่ เห็ดผึ้ง ตอนนี้ก็ย่างลงมาข้างล่างแล้วเนาะครับ อั่น เทิงดอยมันบ่ค่อยออกครับเห็ด เดี๋ยวสิย่างลงมาเบิ่งเห็ดผึ้งขมอยู่ป่าอยู่คาครับ โอ้ เสียงผู้ใดเลื่อยไม้น้อนี่ครับเนาะ นี่ครับมันก็ พอมีอยู่ครับนี่ เห็ดผึ้งครับ รอบที่แล้วมันก็ออกอยู่ครับ แต่ว่าบ่มีเวลามาเบิ่งเนาะครับ เพราะว่ามันออกพร้อมกันกับเห็ดตะไคร้ครับ ผมก็เลยเลือกไปเก็บเห็ดตะไคร้ก่อน ก็เลยบ่มีเวลามาเบิ่งเห็ดผึ้งขมครับ อยู่ทางหม้องผมอยู่เห็ดมันก็ออกช้าเนาะครับ เพราะว่า อั่น ฝนมันบ่ค่อยตก ฝนก็พึ่งจะมาตกนี่ล่ะครับ ตกแต่ว่าก็ตกบ่โดนเนาะ ดอกกำลังงามๆเลยครับนี่ ส่ำนี้ สองดอกนี้เฒ่าแล้วครับ แต่มันก็เอาได้อยู่ครับนี่ ดอกตูมดอกน้อยๆมันก็หลายอยู่เดะครับนี่ นี่ครับ ดอกน้อยครับ เห็นหลายดอกอยู่ คุณครับ ฮังมิมครับ บังเอิญย่างมาพ้อครับนี่ บ่ได้เอาไฟอั่นแช็กมาเนาะครับ ไฟแช็กมาแล้วก็เผาใบไม้ เพื่อ เพื่อสิได้กินฮังมันเนาะครับ โอ้ ฮังบ่ใหญ่บ่น้อยเกินไปครับนี่ โอ้ ปล่อยมันไว้นี่ล่ะครับ หาเห็ดต่อครับ นี่ครับ ได้ส่ำนี้ล่ะครับ ได้บ่หลายดอก พอได้แกงจักถ้วยหนึ่งนี่แหละครับ ช่วงนี้เห็ดมันก็ถือว่าออกบ่ทันได้หลายเนาะครับ เพราะว่าฝนมันก็ ตก ตกแต่ว่าตกบ่โดนนะครับโดนๆตกเทื่อ บ่คือทางอื่นเด้ครับ ทางอื่นเขาเจ้าอั่นได้เก็บเห็ดหลายรอบแล้วเด้ครับ แต่ว่าทางหม้องผมอยู่นี่เห็ดบ่ทันได้ออก หลายปานใดครับนี่ แต่ก็พอได้เก็บอยู่เนาะครับ เห็ดไข่บ่ทันได้ออกเด้อครับ ผู้ใดถ้าเบิ่งเห็ดไข่เดี๋ยว รออีกสักพักหนึ่งก่อนครับ ถึงจะออกช้าแต่ว่าก็ออกเนาะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมเนาะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็จะเฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องได้รับชมกันคือเก่าเนาะครับ สามารถติดตามได้ทั้งสองช่องทางเนาะครับ ช่องทางแรกก็ช่อง YouTube ช่องทางที่สองก็เพจ Facebook เนาะครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าโอกาสหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ